ถั่วดาวอินคาที่เขามีประโยชน์ยังไงคะอาจารย์คะ
ทุกคนรู้จักน้ำมันโอเมก้า 3 จากปลา
ค่ะ
นะฮะทีนี้ปลาเราก็ต้องแยกให้ออกนะครับว่าเป็นปลาน้ำลึกหรือว่าปลาทะเลหรือว่าปลาน้ำจืด
ค่ะ
นะครับถ้าปลาทะเลน้ำลึกจะมีโอเมก้าประมาณ 30% โอเมก้า 3นะครับพูดถึงโอเมก้า
อืม ค่ะ
3 อย่างเดียว ตรงนี้เนี่ยทำให้เราทุกคนรู้ว่าประโยชน์ของโอเมก้า 3 บำรุงสมองนะครับทำให้ผิวพรรณดีแล้วก็
ค่ะ
ทำให้ฝ้าไฝเนี่ยหายไปหมดนะครับพวกเหล่านี้เรารู้มานานแล้ว
หมายถึงปลาน้ำลึกที่เราพยายามทานแล้วเราบอกว่าทานแล้วดีเพราะมีโอเมก้า 3 มีอยู่ 30% ในขณะที่ถั่วดาวอินคามี
ครับ เมื่อเราค้นพบว่าน้ำมันถั่วดาวอินคาเนี่ย 91% รวมกันแล้ว 369 รวมแล้ว
91%
91%
โอ้โห
เมื่อเรามีรหัสเป็นลูกค้าของ OKHappy แล้ว เราก็สามารถกดสั่งซื้อสินค้า กินใช้เพื่อดูแลสุขภาพ หรือส่งลิงก์บอกต่อ รับคอมมิชชั่น สร้างรายได้ เป็นนายหน้าสุขภาพดี สร้างเครือข่าย ผู้บริโภคไม่ต้องสต็อกสินค้า สุขภาพดีแล้วบอกต่อๆกัน รับคอมมิชชั่นลึกลงไปถึง 7 ชั้นจากลูกค้าในสายงาน ไม่ต้องขายได้อย่างนี้เลยครับ